สวัสดีครับทุกคน ผมว่าคลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคุณครูที่ไม่เก่ง PowerPoint แต่อยากได้ปกรายงานที่สวยๆ โปรแกรม Canva สามารถตอบโจทย์นี้ได้เป็นอย่างดีเลย เราจะเริ่มต้นการสร้างชิ้นงานโดยการกดที่ปุ่ม Create a Design หลังจากนั้นให้เราป้อนค่าขนาดของกระดาษ เอ สี่ ซึ่งนั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เซนติเมตร เห็นไหมครับว่าพอเราพิมพ์ขนาดตรงกับขนาดของ เอ สี่ มันก็จะแนะนำเราเลย ทีนี้เมื่อเรากำหนดขนาดเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดปุ่ม Create New Design รอสักครู่ หลังจากที่เรากดปุ่ม Create New Design เราก็จะได้หน้าต่างของโปรแกรม Canva ออกมาเป็นแบบนี้ อันดับแรกเลยเราสามารถที่จะมาตั้งชื่อของชิ้นงานใหม่เราโดยการกดคลิกตำแหน่ง นั้นหนึ่งครั้งเราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลย เช่นผมพิมพ์ว่า report cover ก็คือปกรายงาน ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาเริ่มการออกแบบและ แต่ว่า Canva นั้นมันดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเรากำหนดขนาดของชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นงาน มันจะเลือก template ที่มีอยู่แล้วมาให้เราทางด้านซ้ายมือ เราก็เลื่อนหาดูนะครับว่า template ตัวไหนที่มันเหมาะกับรายงานของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะทำรายงานแบบเป็นทางการ สีสันมันก็ไม่ควรที่จะฉูดฉาดจนเกินไป โอเค ผมมองว่าตัวนี้ดีมากเลย หลังจากที่เราเลือก template มาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็มาคิดแล้วนะครับว่าเราจะปรับตรงส่วนไหน และเราจะเขียนข้อความอะไรลงไปบ้าง ตอนนี้ผมมองว่าตำแหน่งการวางรูปภาพ รูปใหญ่ด้านบนเนี่ยผมจะให้เป็นรูปผมเอง ส่วนด้านล่างตรงนี้ผมจะเป็นรูปบรรยากาศของชั้นเรียนหรือว่านักเรียน โอเค อ่ะวิธีการนะครับ เราก็ไปหารูปที่เราต้องการมาเลยเนาะสมมติว่าผมไม่มีรูปเนาะผมจะเอารูปจากอินเทอร์เน็ตแล้วกัน ผมพิมพ์คำว่า teacher teacher ผมเป็นใครดี ผมเป็นคนนี้แล้วกัน ผมก็ลากมาเลยครับ ปึ้ง เห็นไหมครับ พอลากมา มันก็จะมาแทนที่รูปเดิม ตรงนี้เราสามารถปรับได้เล็กน้อย เช่น มันไม่ตรงกลาง ขยับซ้ายขวา หรือต้องการจะซูมหน้าให้เห็นหน้าชัดๆ อะไรเงี้ยครับ ความสวยความหล่อของเราอาจทำให้ผลการประเมินผ่านด้วยดีก็ แล้วแต่ โอเค ผมได้รูปเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปผมนะครับ หน้าตาอาจจะไม่เหมือน ไม่ตรงปก <laughs> หน้าตาอาจจะไม่ตรงปกนะครับ ประเมินตกไม่รู้ด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างผมอยากได้เป็นรูปนักเรียน ผมก็ เอารูปนักเรียนเข้ามาเนาะ อัปโหลดเข้ามา แต่ตอนนี้ผมไม่มี ผมจะ search เอาจากอินเทอร์เน็ตแล้วกัน Thai student โอเค ได้ภาพสวยเลยนะครับ เด็ก กำลังนั่งคุยกัน ส่วนนางน้อยคนนี้ก็กำลังทำการบ้าน ส่วนด้านหลังเป็นรูปบัวนะครับ อีกสักหนึ่งรูปนะครับ เอารูปอะไรดี โอเค เอารูปกำลังทำ ข้อสอบไหม <laughs> โอเค รูปนี้แล้วกันนะครับ เพื่อให้มันครบเฉยๆ โอเค ตอนนี้ตำแหน่งการวางรูปภาพของผมเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ต่อไปผมก็จะเปลี่ยนข้อความ template เป็นข้อความของผมเอง เมื่อกี้ผมทำไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะ add เข้ามานะครับ Canva ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเรามี template ที่เราออกแบบหรือว่าดีไซน์ไว้แล้วเนี่ยครับ เราสามารถดึงเข้ามาได้เลยนะครับ โดยการที่เราเลื่อนลงมาที่ตำแหน่ง all your design ก็คือแบบที่เราได้ออกแบบไว้แล้วก่อนหน้านี้ ผมตั้งชื่อไว้ว่าปกรายงานมี สี่ อันด้วยกัน ผมก็ ดึงเข้ามาอันที่หนึ่ง อันนี้คือตัวที่ผมทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับว่า เราก็จะได้ปกรายงานตามที่เราต้องการ เดี๋ยวผมพาทำอีกรอบแล้วกัน ผมลบอะไรออกบ้าง ตรงนี้อาจจะใส่โลโก้ก็ได้นะครับ ตราของโรงเรียนนะครับ อันนี้แต่ผมไม่ต้องการเนาะคำอธิบายใต้รูป ผมก็ไม่ต้องการ ผมก็ลบออก ลบออก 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 แต่ผมดูแล้วครับไอ้วงกลมรูปสามวงตัวนี้มันดูเล็กไป ผมอยากขยายก็คลิกเลือกแล้วก็ขยายให้มันใหญ่ขึ้น พอขยายให้มันใหญ่ขึ้นก็ปรับให้ตำแหน่งนี้อยู่ตรงกลาง เห็นไหมมันเวลาเราเลื่อนครับ มันจะมีไกด์บอกเรา ส่วนตัวนี้ก็ขยับขวานิดนึง โดยให้มันตรงกับขอบ ตรงแล้ว ส่วนตัวนี้ตกขอบก็เลื่อนเข้ามา ตืดอ่าเช็คอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่ามันไม่สมดุลก็เลื่อนหนูน้อย ที่มีวัวอยู่ด้านหลังมาไว้ตรงกลาง โอเค ขยับลงอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ผมจะใส่เป็นชื่อคุณครูนะครับอ่าอันนี้คือนายอะไร นายสอนดี มีเงินเยอะ <laughs> นะครับ ขยายขนาดฟอนต์นะครับ อันนี้คือข้อดีของ Canva เนาะขยาย แบบนี้เลย นายสอนดีมีเงินเยอะ แล้วก็เป็นตำแหน่งอะไรครับ โดยปกติแล้วเวลาปกรายงานของคุณครูที่ผมเห็นเขาก็จะบอกตำแหน่งด้วย ตำแหน่งครูผู้ช่วย ไม่รู้ช่วยใครครับ ช่วยทุกคนยกเว้นช่วยตัวเองนะครับ <laughs> ครูผู้ช่วยผู้น่าสงสารนะครับ โอเคเลื่อนขยับขวานิดนึงนะครับ ให้ดูมีลูกเล่น ทีนี้ ตอนนี้ตรงนี้ผมจำข้อความของคุณครูไม่ได้ ผมไปแอบก๊อปมา ผมก็จะ เอกสารประกอบการประเมินอ่าผมก็พิมพ์ด้านบนเลย เอกสารประกอบการประเมินโอ้ฟอนต์ใหญ่มาก ผมก็ย่อลง ย่อแค่นี้พอไหม โอเค ชื่อเอกสารผลการปฏิบัติงาน Copy มานะครับ คลิกขวาแล้วก็วาง ผลการปฏิบัติงานตัวเล็กนิดเดียวตัวนี้ควรจะใหญ่ก็ขยายใหญ่ขึ้นอ่าแต่ใหญ่เกินไปก็ไม่ดีเพราะว่ามันจะไปทับรูปเรานะครับ หรือใครชอบให้มันทับรูปเราก็ได้นะครับ โอเคบอกปีด้วยปีไหนครับปีการศึกษาที่เราจะประเมินก็ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ไป Copy มา แล้วผมก็เพจนะครับตัวหนังสือเล็กไปผมก็ขยายใหญ่ขึ้น ตืด ตัวหนังสือตรงนี้ครับเราสามารถเลื่อน ตำแหน่งตามที่เราต้องการได้สมมติว่าผมวางไว้ให้มันเสมอกันละกันทั้งสาม บรรทัดนะครับ โอเคมีชื่อปกรายงานมีผู้ทำรายงานต่อไปก็เป็น ในส่วนของ คุณครูแล้วแหละนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอันนี้ผมลบทิ้งแล้วกันนะครับ แต่ผมจะยังคงใช้สีเดิมของเขาอยู่นะครับ ซึ่งผมพิมพ์ไว้แล้วขอ copy มาแล้วกัน โรงเรียนบ้านโนนหมาบอ ตึงวางครับอ่ะทีนี้เราก็ปรับตำแหน่งได้ ตามใจชอบ เราก็ได้ปกรายงาน ง่ายๆตามที่เราออกแบบเองแล้วไม่ต้องเสียตังค์ซื้อครับคุณครู ผมก็ลองดีไซน์เพิ่ม add page ตัวนี้ผมดีไซน์ไว้แล้วนะครับ นี่ครับอันนี้เน้นรูป เราตอนที่ปฏิบัติหน้าที่ให้ดูใหญ่ๆหน่อยนะครับแล้วก็มีรูปเด็กๆอยู่ข้างล่างแล้วก็บอกรายละเอียดนะครับอีกหนึ่งอันที่ผม ตึง นี่ครับ อันนี้ก็ดูเรียบๆนะครับดูเรียบๆอีกหนึ่งอันที่ผมดีไซน์ไว้คือตัวนี้ อันนี้ดูหรูหราหมาเห่านะครับ <laughs> มี template อยู่เยอะมากคุณครูลองเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็เลือก template ที่เหมาะสมกับงานของเรานะครับเราออกแบบเองดีไซน์เองนะครับก็อาจจะดูดีกว่าการที่เราไปซื้อของคนอื่นมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวกรรมการจะจำได้เอ๊ะทำไมเหมือนกันหมดเลยทุกที่เวลาไปประเมินนะครับ ตัวนี้ผมจะแชร์ ให้ทุกคนนะครับผมจะ แชร์เป็นแบบ use as template คือผม copy ลิงก์ตรงนี้ครับ ผมจะเปลี่ยนลิงก์ตรงนี้ให้เป็น คิว อาร์ code คุณครูแค่สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถนำไฟล์ตัวนี้ครับไปแก้ไขได้เลย วิธีการนะครับเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆตรงตำแหน่ง คิว อาร์ code อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ครับ ผมก็ใส่ ยู อาร์ แอล เมื่อกี้ครับ ลงไป แล้วก็กด generate code โอเคครับ คุณครูก็แค่สแกน คิว อาร์ code ตัวนี้ คุณครูก็จะได้ไฟล์นี้ไปแก้ไขแล้วก็ทำเป็นปกรายงานของตัวเอง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูนะครับ จริงๆแล้วคลิปนี้ผมทำเพราะว่ามีคุณครูบอกให้ทำ <laughs> หวังว่าคุณครูที่ผมคุยด้วยจะดูคลิปนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ